ปีหน้าหวังว่าทุกคนจะได้รับสิ่งดีๆและสิ่งใหม่ๆเข้ามาใครที่พลาดจากการท่องเที่ยวครั้งนี้นะคะเชื่อเถอะค่ะว่าปีหน้าได้ไปยุโรปและญี่ปุ่นทุกคนค่ะขอโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ
และสุดท้ายจะเป็นใครไปเสียไม่ได้ นั่นก็คือพระเอกของเรานั่นเองใครอยากฟังคุณหมอมั่นอวยพรยกมือขึ้นส่งเสียง ขอเสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดต้อนรับคุณหมอมั่นด้วย
ครับผมครับ ครับก็ผู้นำนักธุรกิจสุปีเดิมที่รักทุกคนเลยนะครับ ครับขออยากจะบอกพวกเราว่าเส้นทางของปีที่ผ่านมานั้นนะครับก็อุปสรรคก็เยอะปัญหาก็มาก นะครับนะฮะนั่นคือถือเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่า สิ่งหนึ่งที่หมอมั่นใจมากๆเลยนะครับว่าศักราชใหม่นั้นนะครับ จะทำให้องค์กรของสมาชิกสุปีเดิมของเรา เติบ